ลืมแล้ว ซื้ออะไรแล้วไหม พันยาสูบพี่น้องนี่ สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับ BaoSuk ใน อี พี นี้เนาะ ก็คือ BaoSuk กำลังอ่ายังอยู่ที่หมู่บ้านเผ่าตองเหลืองเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว BaoSuk พาไปเลาะเบิ่ง อ้อมเนาะบริเวณอ่าอ้อมอ่าเฮือนเพิ่นเนาะเฮือนเผ่าตองเหลืองเข้ามาเป็นอะไรพี่น้องหลังจากที่ว่าทางอ่าหลายๆภาคส่วนเนาะเข้ามาให้การช่วยเหลืออย่างต่างๆเนาะไปเดี๋ยวเราเข้ามา เลาะเบิ่งเนาะพี่น้อง สติ๊กสลีเอาอันนั้นเฮือนผู้ใดจ้ะอยู่ทาง ไกลๆเฮือนผู้ใดจ้ะแม่ แม่คูณเนาะเพิ่นบ่อยู่บ่
บ่อยู่
เออเพิ่นไปยามเหี่ยวเนาะ
อืมไปยามเอิงเหี่ยว
เด้อ เออเด้อ พี่น้อง อืม
ฮัลโหล
อืม
เนี่ยอยู่ไหนอยู่หั่น
เอามาเบิ่งเพิ่นพันยาเนาะแม่เนาะ
เอ้ยเฮือนเฮาอยู่นี่
เด้อ นี่พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นพันยาสูบกัน อีติ๊กอีติ๊กบ่เมื่อยบ่บ่ได้สูบยาบ่เมื่อยบ่ อีติ๊กเห็นจบเมื่อยแล้วอีติ๊กนี่ <laughs> บ่ได้สูบยาแล้วเห็นเมื่อย พี่น้อง นี่ เรื่องแม่เพิ่น พันยาสูบพี่น้อง <laughs> อีมุกเราบ่ไปเนาะอีมุกคิดฮอดพ่อแม่เนาะบ่ไปเข้าโรงเรียนเนาะ
อืม อีมุกว่าบ่ว่าบ่ไป พออยู่
อีแก้วเข้ามาบ่ บ่มา เออกูบ่มากูแล้วแหละ
นี่
ทำพ่อบ่อยู่พอไปบางใช้ ไปลายมือ ต่อมา
<laughs> เนี่ยพี่น้อง มาบุญรอดเนาะบุญรอดก็ขึ้นมานำแม่ มาอยากแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าพี่น้อง
ลุมหันเฮาบ่ได้นอนเฮามาอยู่นี่เผาเอิง ว่ะ
เบิ่งว่า
กินผักกินผักหมดลุง
คนลุมหันนี่บ่มีผัก เขาเหยียบมักเผ็ดของเขาหมด
เออ
แล้วปล่อยอยู่นี้
อืม มันเข้าสวนเขาเนาะ
อืม
อืม
เข้าสวนเขา พี่เนาะ เฮือนเฮือนเราได้ตัวหนึ่งบ่งัวเนาะเออเอ้ยสาวลี่หาซื้อโทรศัพท์ใหม่เมื่อวานนี้ มีโทรศัพท์งามไหมสาวลี่เนี่ยไม่บ่อืมอันนี้ก็คือเฮือนเราเนาะแม่เนาะเฮือนเรา
ชื่อแม่อีมิดอยู่นี่นะ
เออ
เงินแม่อีมิด
เพิ่นเราเอา
กับ
เอาตองไว้มามุงตลอดเนาะ
พออีคิงนั่นนะ พออีคิงเด้
เอ้าบ่เห็นมืดเลยดิ
เฮา นอนนอนอยู่นี่จักคนซะแม่นอนอยู่
อืมนอนที่ช่างคนเนี่ย
เออ
สามคนมีอีมุกแม่แล้วก็พ่อว่ะ
อ๋อ
ตุก
เออ
เห็นแม่แม่เฮาอีมิดติเอ้าโอ้ยเห็นโอ้บ่เห็น
ได้บันทึกบ่
เออได้แล้ว
บันทึกอยู่ได้อยู่เนาะ
เออได้แล้ว
เออโอเคเนาะไม่แบบบุญมาเออซื้ออะไรแล้วเออลืมแล้วซื้ออะไรแล้วไหม
ชื่ออีนกของนะ
<laughs> จื้อแล้วไหมจื้อแล้วไอ้เนาะ
เห็นดอกซะอีติ๊กแล้วอีมันแล้ว
ลองไอ้นู่นดิ
อยู่เฮือน
นู่น
ไปงัดมัน
ทำอีทว่าสิมานำเนาะบ่มานำซ้ำอีนูนยังบ่ได้ไปงานมันซ้ำนะยังอยู่เฮือน <laughs> เนี่ยไปไปรอเบิ่งน้ำริมทำให้นี่ครับนี่พี่น้อง
แต่ย่างตุก
ตัวนี้ก็เป็นสายเนาะทางไอ้บนนำเนาะที่ว่านำพามาพัฒนานะพี่น้องมันก็มีสายน้ำริมแบบนี้มาต่อให้นั่งสายนะพี่น้องเนาะเฮือนเพิ่นนะพี่น้องเด้อแบบเป็นแบบนี้เลย
อ้าวก็บ่ได้มาฮอด
ไปเบิ่งบ่อนเพิ่นใส่น้ำกันนะเด้พี่น้องเพิ่นใส่น้ำเนาะต่างๆพวกกินอาบน้ำต่างๆก็คือจะอยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวเราก็คั่วตัวมาแล้วเอาไปเบิ่งน้ำรินเนาะพี่น้องต่อสายพี่น้องต่อสายจากบนนี้ไปใส่เนาะพี่น้องเนาะใส่น้ำ เงินเนาะเงินของ คูณ ผมแม่ นี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นเฮือนของเพื่อนเลยพี่น้อง เฮือน อ่าของเพื่อนเนาะของเผ่าตองเหลืองเฮาเลยพี่น้อง เพื่อนจะอยู่แบบนี้เนาะ อยู่แบบนี้เลยแต่ว่าตองกล้วย เหี่ยวแล้วก็เปลี่ยน ให้บ่อยู่เนาะ ถ้าตองกล้วยนี่เหี่ยวเพิ่นก็จะย้ายบ่อยู่เนาะนี่ เพิ่นจะนอนอยู่นี่เลยพี่น้องแต่ว่า เมื่อนี้เพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นไปยามเหี่ยวยามเหี่ยวก็ สองสาม มื้อเลยเนาะจังกลับมา นี่ คือ ตอนบ่าวสุกขึ้นมานะพี่น้องเนาะอ่าเป็นจั่งพี่น้องขึ้นมาก็เริ่มสั่นขึ้นสั่นขึ้นก็ป่าก็เริ่มตึบเข้าตึบเข้าเนาะเส้นทางมันก็สิมีป่ากล้วยตลอดเลยพี่น้องป่ากล้วยป่าตองจริงเนาะอยู่ในป่าดงใหญ่จังซี่ นี่ นี่บริเวณอ้อมบ่อนไปอยู่พี่น้อง
แม่ว่า
เป็น
เอ๊ะบ่ได้เอามาคอยซ่า
ใครมีแผ่นยางเนาะพี่น้องถ้าฝนตกก็มีแผ่นยางกางตื้นพี่น้อง
เออ
แม่แม่ไปเอาข้าว
ไอ้สุก ยังบ่ได้เอามาคอยซ่าเอาขึ้นนะแม่
เออ ว่าชุก แม่ลูกขึ้นแม่
เออ
บ่ได้กินข้าวง่ายเถอะ แม่บ่ได้ไปเอา
เขาคือกันเขาบ่ตื่นเขาก็บ่ได้กินกินที่มีหั่น ไฟก็บ่กินอีก
ได้พี่น้อง มาสุกกะเกียมตัวนี้มาเนาะพี่น้องมาเพื่อไว้ไตยามมื้อแลงจักหน่อยเนาะ
ข้าวน้อย พออีที่เอาไปหมดแม่
ไตเอาไตไฟ
แต่ว่าไปอึ้ง
เพื่อสร้างแสงสว่างพี่น้อง
เออให้กินนมให้กินนมให้กินนมให้กินน้ำ อ่ะ ไปเอา ไปเอาโอ้ยเอา
ชีวิตเนาะของพี่น้องเผ่าตองเหลืองครับพี่น้อง
นั่งแม่
โอ้ยหัวยันกัด
แม่นพอดีเนาะ พอดีทีมงานทำมาฮอด
อ
อีนู่นีตี
เจ็บ เอ้ย
ผู้ใด
แม่นบอก
แม่นลอกน้องเคยซื้อเนี่ย
อ้าวหูตัวได้เนาะอีนูนหูตัวเนาะ
อืม อืมตัวนู่นตัว
<laughs> เพิ่นว่าบ่มา <laughs> เด้อพี่น้อง
พี่น้อง
บ่นูนตัวว่าบ่มาเนาะโอ้ลักมาตามหลัง <laughs> เออ
น้องน้องสาวมาฮอดก่อนไอ้ ไอ้ตุก
เออ
ลูกไปกินผักแม่
โอ้สบายดีใจเนาะดีใจมาบ่าวบ่าวนูนเนาะพี่น้องบ่าวนูนเพิ่นมาฮอดเพิ่นว่าตัวเฮาว่าบ่มาเนาะแล้วเพิ่นลักมาเอง อืมบ่อยากลงอยู่บ้านบ่พออยากลงอยู่บ้านพุ่นบ่
อืมอยู่ที่บนแคมป์นี่แหละ
แค่เออเด้อ
อยู่ที่ก้อนเข้ม
แคมบ่อนเฮือนอันนู่นน่ะ
นี่เพื่อนมันลุ่มเนี่ย
เออเดี๋ยวสิสิลงอยู่เนาะพ่อเนาะ
เอออืม
ถ้าเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานแล้วก็ลงเนาะ
อืม
เออ
แรงก็ลงไปบ้านพุ่นน่ะ
เออ
เชียว
เลย
ยายคือเดือน <laughs> นี่ก็หยอกน้ำอาย <laughs> อายทางหลัง
อืม เออ
อายบ่มา
ตัวอัน
เออช่วงช่วงนี้เราก็อยู่บ่อนเก่าเนี่ยครับ
โทรวัววัวว่าเขาจะไปงัดมาเจอตัว
เออเรา บ่ได้ย้ายไปย้ายมา
บ่
ไปแล้วอ่าน
ก็ว่าอยู่นี่ว่ายังงัวหายเนี่ย
เออน้ำเอื้อยเอื้อยยิ่งกิน
เออเป็นจุดเลยเนาะจุดอยู่นี่เลย
อืม
แต่ก่อนสิก็ย้ายไปย้ายมาเนาะ
อืมที่ก่อนนี่ยายยายพูนอยู่อันน่ะมันน่ะค่ำไปอันมันน่ะแว่นพุ่น
อ๋อเลย
แล้วก็ย้ายมาแล้วมาอยู่บ้านนี้
เด้อว่า มาจะมาปล่อยไว้เนี่ย
นี่นะ
เฮาตื้มเฮิงหันถึงบ่มีหญ้าติ
มีอยู่หักมายานปล่อยหน่อยหนึงก็เล็งมา
มัด มัดไว้
เออ ปล่อยหนึงแล้วเฮามาแล้วมานั่งแล้วตรงว่าแล้วเขากินผักหน่อยหนึงแล้วเขายานเขาก็เล็งมา
คนก็นั่งเฝ้าเบิ่งหัน
อันตัวบ่ได้นั่งอันนั่งเผาเวิงก็บ่เป็นหยังคำหน่อยหนึงก็เอาเอามามาว่าปะไว้นี่
เออ
บ่เล่นกัดเมกัดเมนี่
ตัวงัวเนาะ ได้ตัวหนึ่งว่ะพอพอเราให้ตัวหนึ่งว่ะ
ฮะ
ตัวงัวได้ตัวหนึ่งว่ะ
อืมได้งัวตัวหนึงของผู้นี้
เออมันได้
บ้านเชียนาโตบ้านไอ้บ่ได้เอามาไอ้เก็บแล้ว
มันได้สามตัวบ่โดนงัว แต่เลี้ยงอยู่ลุ่มเลยเนาะ เราเลี้ยงอยู่ลุ่มเลยเนาะ
เวลาเอาลงไปดู
บ่ได้เอามา
ฮะ
เอาลงไปดู
ปะไว้หุ่นบ้าน
เนี่ย
งัวน่ะเอาลงไปบ่
เออ
เอาไปแบบนี้
เออไปดิ
คันเอาลง
ทานเอาลงเออ
คันลงก็เอาลงอันบ่ได้เอาลงก็พ่อมาก็พ่อจิเอามาลำก้นหั่นนะ
เดี๋ยวพี่น้อง
ค่อยไปส่ง
บ้านบ้านนู้นจะเป็นลูกเขยเนาะบ้านนู้นเนาะเป็นลูกเขยเพิ่นพี่น้อง
อดอดโอ้โอ้โอ้
นี่ <laughs> เด้
โอ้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 อย่าไปลิ้นที่อยู่โบ
<laughs>
อามุกขนมนะ
น่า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 ขนมให้น้องอีก
ต้นน่ะแม่แม่นิดเด้ ไปบ่ได้เอามา
อะ มุกขนม
ไอ้อีน้ำบ่ ขึ้นมาแล้ว
มา
ขนม
กำลังเนาะ พี่น้องตอนนี้บ่าวสุกกำลังอยู่เฮือน
เออควัน
อ่า แม่เฒ่ามิตรเนาะแม่เฒ่ามิตรก็คือแม่ของสอรี่เนาะ และแม่ของสาวติ๊กอ่าเพิ่นกำลังย่างตัวอันนี้มันตัวหมานะพี่น้องตัวหมา ตัวหมานี่
เออต้มมา มาใต้
ตัวหมาตายเนาะเพิ่นก็เลยย่างกินแล้วก็ปั่นเดียวคือบ่าวสุกมาใน
เออ
อี พี ก่อนนะเนาะ <laughs> แม่เฒ่ามิตรอยู่จักคนอยู่สามคนว่ะ
อ่าอยู่ที่ค่อยเนี้ยที่พ่อกับเมียสอง
อือ เออเออเลย
อยู่ที่สามคนเนี่ย
เออผัวผัวไปใส่
เอาพ่อไปยำเอิงใส่ให้หมู
ไปใส่เอี้ย ไปยามเหี่ยวเนาะ
อืม
เออเลย
อู้น
สองสามมื้อยังมา
มันไกล อืม
เลย
สองมือ
สองมื้อยังมา
สองมือก็มา
บ่เฮาอีกบ่ฮะไปหา
เลย เอออยู่กับผัวสองคน
เด้อแม่
อ่ะ
เงินมื้ออนจะลงไปหาเด้อไปเอาข้าวเด้อมามากินอยู่นี่
เออ
เออ
มันมีข้าวกิน
เอาอัน สติ๊กสิลงไป
อืม
โอ้สิลงไป
สิลงไป เอื้อยอยู่นี้
ได้อยู่นี้ลงไปผู้เดียว
อยู่คนเดียว
เอ้า เห็นอะไร <laughs> เห็นอะไรลงไป
โอ
ไปติดผู้เช่ากับผู้บ่าวเขาอยู่ที่
้
เออเห็นอะไรซะบ่ลงเป็นคู่อันน้องบ่ บ่ลงไปเป็นคู่น้องบ่
อืม
ลงพร้อมน้องบ่ ลงมื้อนี้แล้วบ่ เดี๋ยวสติ๊กลงลงผู้เดียวไกลเนาะ
อืม
ไกล เดี๋ยวสติ๊กว่าสิย่างลงผู้เดียวพี่น้องก็สองหน่วยคู่เนาะพี่น้องเนาะ สลีบ่ลงพร้อมน้องว่ะ
อืมพวกก็ลงไปก่อนดีๆลงไปหน
เออ สติ๊กว่าสิย่างเมื่อผู้เดียวเออกับลูก
เอ้า
<laughs> ได้เหรอ
คือบ่ไปพร้อมผัวซะนะติ๊ก
เอา
เอาเป็นพ่อไป
ผัว
ฮะ
ไปก่อนน
ไปก่อน
ผัวไปก่อน
ะ เออ
สิลงพุ่นแล้วนี่นะ
อืมสิลงอยู่นี่
เออ บอกแม่ละ
บอกแม่แล้ว
บอกว่าแนวใด
อ่ะนั่นมันนี่แล้วมื้ออื่นแม่อยู่ว่าจะไปเอาข้าวมามากินอยู่นี้
เออเข้าอยู่นำน้องติ๊กพุ่น
อืม
พี่น้อง
อืมเฮาเตะขึ้นมาบ่ร้อน
แต่ขึ้นบ่ร้อน แจลูก
จะลูกแด้เนาะ
อืมเปเข้ากันนะ
ลำก่อนตี้ก่อนจังเมื่อนี่
สาวติ๊กกำลังสิลงไปกับกับลูกเนาะบุญรอดเนาะลงไปผู้เดียวเลย
นะ ลำก่อนบ่ก่อนสิเมื่อก็จักก่อนหนึง
อืมเป็น
อันนี้
สลีบ่ทันลงพร้อม
เป็น
เนาะ
น้อง
ได้
อีแม่
มื้อจึงลง
อืม
สติ๊กลงคนเดียวก็ได้ว่ะ
ได้วะ
บ่ย้านผีบ่สติ๊ก
ลำให้ฟังก่อนดิเนาะก่อนสิออกเมื่อก็ได้
นั่นเนาะ
โอ้
เอ้ลำเมื่อเลยก็ได้ไหม ไปลำที่นี่แล้วก็ย่าง
สติ๊กมาได้อยู่เนาะผู้เดียว
ย่างออกเมื่อโอ้ยสบายมาก
นี่
ลำไหม
อืมลำไหม
<laughs> แม่บ่
ลำให้อายพังแน่
แม่ทำบ่
ลำไอายฟังเลย
อืม
มาลำละ
อ้า
นั่นเด้อพี่น้องอันนี้ก็คือบ่อนอยู่บ่อนนอนของแม่เฒ่ามิตรเนาะพี่น้อง อ่ะพี่น้องสำหรับ อี พี นี้บ่าวสุกก็ขอจบคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบใจทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมสบายดี